ครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับที่กำลังรับชมช่องดันโลบึงการไทยแลนด์นะครับ อ่ะนะครับคลิปนี้นะครับก็จะมารีวิวเนาะนะครับ รีวิวของนะครับผมนี่นะครับ ตรงหน้าเลยนะครับผมกล่องแดงนี้เนาะนะครับ เป็นหมวกนะครับผมเนาะเป็นหมวกกันน็อก RONIN นะครับ นี่นะครับเป็นหมวกกันน็อก RONIN เนาะนี่นะครับ RONIN นะครับ กล่องก็สีแดงแบบนี้นะครับ นี่เขาก็ เอาให้แบบนี้เลย นะครับนี่นะครับแปะมาให้แบบนี้เลยนะครับผม นะครับ เป็นหมวกกันน็อกเนาะนะครับอ่ะก็มาแกะกันเลยนะครับว่าข้างในมันจะเป็นลายอะไรนะครับนี่ก็ข้างนอกก็สวยอยู่นะครับนี่ ครับลักษณะมันเนาะนะครับหลายคนก็ คงมีไว้ครอบครองแล้วเนาะ นะครับ อ่ะนะครับก็มาแกะกันนะครับผม วิธีการแกะนะครับก็แกะจาก ด้านหลังเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าด้านหน้ามันจะมีตัวนี้นี่ แปะหน้านะครับ เวลาเราเปิดออกมาแล้ว เขาเรียกอะไรอะ ของไม่ตรงปกนะครับของไม่ตรงปกนะครับเราก็จะ แปะหน้ามันก็จะไม่เสียหายเนาะนะครับเราก็มาแกะด้านหลัง ครับ ก็เวลาใครสั่งของก็พยายามถ่ายคลิปถ่ายอะไรไว้นะครับ ของไม่ตรงปกก็จะได้บอกแจ้งเขานะครับเคลมเขาเนาะ นะครับเคลมเขาได้นะครับ ถ้าไม่มีคลิปเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยอยากจะเชื่อนะครับผมว่า ของเขาแบบไม่ตรงปกอะไรเนี่ยนะครับ ทางที่ดีก็ ถ่ายคลิปเนาะ นะครับผม โอเคนะครับผมนี่นะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะนะครับ ก็ห่อบับเบิ้ลมาให้นะครับผม นะครับก็เอาออกมาเลยนะครับผม นี่นะครับ ประมาณนี้นี่นะครับ ห่อบับเบิ้ลมาอย่างดีนะครับ นะครับนี่นะครับผม ก็ มีถุงผ้าเนาะนะครับนี่ถุงผ้าใส่หมวกนะครับ ถุงผ้าใส่หมวกตรงนี้นะครับเวลาไปไหนก็พกไปได้นะครับ แบบไม่ต้องถือนะครับเอาหมวกใส่ในถุงผ้าเนาะนะครับแล้วก็สะพายหรือหิ้วไปเลยนะครับผม ดีนะครับ ตัวนี้นะครับผมมีถุงผ้ามาให้เนาะนะครับ นะครับ มาดูนะครับว่ามันจะสวยไหมนะครับ มันจะเป็นลายอะไรนะครับ นะครับ นี่นะครับผม มีชิ้นตรงนี้เนาะอ่ะ มาดูเลยนะครับว่ามันคืออะไรนะครับผม นี่นะครับผมอย่างสวยนะครับผม นี่นะ ตัวนี้ก็ทิ้งไปนะครับ นี่นะครับ อย่างสวยนะครับผม นะครับ ผมเอาลายนี้เนาะปกติมันจะมีลายสีแดงนะครับไม่ต้องบอกนะครับว่าผม แฟนพันธุ์แท้ของใครนะครับ นะครับ ไม่ต้องบอกนะครับว่าผมแฟนพันธุ์แท้ของใครนะครับ นี่ครับ สวยเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าสวยนะครับนี่ RONIN นะครับ อันนี้ก็เป็น ก๊อปเนาะนะครับนะครับ เป็นก๊อปเนาะนะครับ ที่จริงผมดูไว้นะครับ เป็นของ เซนโชนะครับเซนโชก็ประมาณ2,000 กว่าบาทนะครับ แต่งบไม่ถึงนะครับ งบไม่ถึงนะครับ ก็เลยดูไปดูมานะครับ ก็เลยมาเห็นตัวนี้แหละนะครับ ก็เลยโอเค จัดมานะครับ ในราคา 1,250 บาทนะครับ ก็ไปหาดูได้ใน ลาซาด้า นะครับ หมวกกันน็อค RONIN เนาะนะครับ เลือกกันเลยนะครับ ก็มีตัวลายสวยๆนะครับนี่ อันนี้ก็เป็น เขาเรียกอะไรอะ ไอ้ลมเข้าลมออกนะครับ นะครับนี่นะครับ ลมเข้าลมออกเนาะ นะครับ อันนี้จะเป็นชิวดำนะครับ ก็จะเป็น เบอร์ M นะครับผม เบอร์ M เนาะ นะครับ อ่ะ ส่วนด้านนี้นะครับเป็นแบบนี้เนาะนะครับ สายก็เป็น DD ring นี่นะครับ วิธีติด DD ring เขาก็ติดมาให้นะครับ นะครับผมก็เคยใช้แต่อะไรอะกิ๊บล็อกเนาะ นะครับ ก็โอเคนะครับ เนี่ยมันก็นุ่มมันก็อะไรอยู่นะครับ เปิดชิวมานะครับ นี่ มีกันฝ้าเนาะนะครับมีกันฝ้านะครับ ผมมาดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ ถามว่าสวยไม่สวยนะครับ ผม นี่มีสปอยเลอร์หลังนะครับ93นะครับพิมพ์มาร์กนะครับ บางคนว่าเอ้ยแบบ ความปลอดภัยนะครับ มันก็มีความปลอดภัยครับนี่ มันก็มีมอกงมอกเนาะนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับสำหรับคนที่งบน้อยนะครับงบน้อยอยากได้ของสวยนะครับ อันนี้ผมก็อยากได้ตาม93นะครับมาร์กนะครับ ผมมาร์กเก็ตเนาะ นะครับ ก็มีงบแค่นี้ก็เอาแค่นี้แหละนะครับ ผมนี่ นะครับ เขาว่านะครับนวม สามารถถอดได้นะครับเนาะถอดทรงถอดซักได้นะครับ ตัวเก่าของผมก็ถอดซักไม่ได้นะครับ ตอนนี้ก็เม้นแล้วนะครับ ก็เลยแบบจัดตัวใหม่มานะครับ นะครับ โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ RONIN นี่นะครับ ก็ไปหาดูกันได้ใน ลาซาด้า นะครับผมเนาะ นะครับ เนาะ เดี๋ยวลอกหน้าออกนะครับ นี่นะครับก็เป็น ชิวดำนะครับอันนี้เปลี่ยนชิวได้นะครับดำมันก็ดำไม่มากใช่ไหมนะครับมันก็มองผ่านทะลุได้อยู่นะครับ มันดำไม่มากหรอกนะครับ แต่ก็ซื้อชิวเปลี่ยนได้นะครับ300กว่าบาทเกือบ400เลยนะครับชิวโคตรแพงนะครับ นี่นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้เนาะนะครับ อ่ะนะครับชิวโล่งๆเนาะ ชิวโล่งๆยังไงก็ไม่รู้นะครับก็สั่งนี่นะครับ สั่งแบบสติกเกอร์ติดชิวมาเนาะนะครับ ติดชิวมานะครับผม เห็นชิวมันโล่งนะครับก็เลยสั่งมาเลยนะครับ มาดูนะครับว่ามันจะเป็นสติกเกอร์ติดชิวแบบไหนนะครับ นี่นะครับ หมดแล้วเนาะคงไม่มีเนาะ ครับมีเงินมีทองมาไหมไม่มีนะครับผมนะ อยู่ในนี้นะครับผมนี่นะครับ ซองขาวมาเลยนะครับหนึ่งวัดซองผ้าป่า นี่นะครับผม นะครับเห็นไหม เป็นของ93นะครับ ของ9ทรง93เนาะ นะครับ เราเอาหมวกมาร์กมาเราก็ต้องเอาสติกเกอร์ของมาร์กด้วยนะครับผม ก็อันนี้ก็ซื้อมาในราคา100กว่าบาทนะครับ150กว่าบาทนะครับ มีของหมดนะครับโคตาลาโลอะไรต่างๆนะครับลอสซี่อะไรประมาณนี้นะครับ ลองไปหาดูนะครับใน ลาซาด้า นะครับ ก็พิมพ์ไปว่าสติกเกอร์ติดชิวหมวกนะครับหมวกชิวชิวหมวกนะครับ นี่นะครับผม ก็ประมาณนี้เนาะนะครับ อ่ะเดี๋ยวนะครับจะเอาไปติดเนาะนะครับว่า มันจะเป็นอะไรนะครับอันนี้ก็เป็นของแถมนะครับ อ่ะเดี๋ยว ติดแล้วเดี๋ยวจะเอามาให้ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมก็ติดแล้วก็จะได้ประมาณนี้นี่นะครับผมก็สวยเลยนะครับ นะครับผมก็ติดประมาณนี้เนาะ นะครับ นี่นะครับ นะครับ ติดไว้นะครับอย่าให้ชิวมันโล่งนะครับทำให้ชิวมันโล่งๆไว้นะครับมีสติกเกอร์เนาะ นะครับนี่นะครับประมาณนี้นะครับผมเนาะ ก็โอเคนะครับใครสนใจก็ ไปหาซื้อกันได้นะครับใน ลาซาด้า เนาะนะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับ ในราคา 1,200 นะครับนี่นะครับ กับหมวกกันน็อค RONIN เนาะอ๋อนะครับ นี่นะครับ RONIN นะครับ ผมสวยเลยนะครับ สำหรับคนงบน้อยเนาะแต่อยากได้ของสวยนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมเนาะนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ